ป๊าด ซุมเจ้าคือมาหลายแท้ ป๊าด พี่น้อง พี่คือมาสะออนแท้จ้า พี่ พี่อะ น้อยหอย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ติพาพี่น้องย่างลงทะเลอีกคือเก่าจ้ะมื้อนี้ติจะมาเบิ่งหอยแครงหอยคางเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอ่า ติอยากเอาไปเฮ็ดเป็นหอยสามรสแม่จ้ะ อันติแกะไว้อยู่บ้านแล้วมันบ่ได้บ่หลายแหมค่ะ ติก็เลยจะมาหาเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ แต่บ่รู้ว่าตรงนี้จะมีบ่ดอกค่ะ แล้วมาย่างเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ติแนมเห็นผักอันนี้ติกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ผักสลัดติ แล้วติพาพี่น้องย่างเบิ่งผักนำเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นจั่งซี้เลยค่ะ นี่ติมาหม่องใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่มานำอยู่แต่ว่าเราบ่เราบ่อันนั้นย่างนำติค่ะ เพราะว่าเราเราเมื่อยจ้ะ โอ๊ย เราเมื่อย เราไปอันนี้มาค่ะ เราไปเฮ็ด อันรถให้เขาเจ้ามาไหมคะ เดี๋ยวติพาพี่น้องย่างก่อนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเป็นอึมครึมค่ะมื้อนี้ ดูสิ โอ้ย จะได้ไปท่าอื่นอยู่จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ พอดีติแกะไว้อยู่บ้านมันได้บ่บ่หลายจ้ะ โอ้ย ติแล้วสร้างนกอันนี้ไหมคะ มักฮ้องฮ้องเด้ <laughs> ยามเราย่างลงทะเลนี่ค่ะ มันมักฮ้องเนาะ อือหือ สิได้บ่น้อจ้ะเนาะ พาพี่น้องลงทะเลอีกแล้วจ้าพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายติเด้อค่ะเด้อ พี่น้องสิว่า เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว พามาเก็บแต่หอยสิว่าเนาะค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ พี่น้องมันบ่มีจ้ะ เดี๋ยวติพาพี่น้องย่างเบิ่งอันผักเดี๋ยวพาไปท่าอื่นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้องติมาท่าใหม่แล้วค่ะ สิพาพี่น้องลงไปเก็บตรงข้างล่างนั่นจ้ะจ้ะเนาะ ตรงนี้มีแน่นอนจ้ะ เพราะว่าตีมา บ่ได้มาหลายปีแล้วค่ะบ่ได้มาสองปีแล้วเนาะคิดว่าเนาะค่ะ ตะกี้มาอยู่ มันพอแต่พอหม้องที่มันอยู่ใกล้บ้านก็เลยบ่ได้มาอีก เดี๋ยวตีจะย่างลงไปคนเดี๋ยวตีขอย่างก่อนนะคะเนาะ ได้ค่ะที่นี่ หม้องนี้สิมีหอย แมงภู่โอ้บ่แม่นเออแม่นมีหอยแมงภู่หอยทรายเนาะค่ะ แล้วก็หอยเอ่อ หอยแครง นะคะหม้องนี้จะโตใหญ่แน่เด้อจ้ะ แต่ว่าอั่นดินเพิ่นจะเป็นแบบว่าดินเหนียวๆจักหน่อยค่ะ ตีพอแล้ว มันตายหรือบ่ตายพี่น้อง อันนี้หน่วยหน่อยเพิ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างค่อยย่างหาเอาค่ะ แล้วตีพาพี่น้องมาทางนี้ก่อนอยู่นี่หอยแมงภู่ก็หลายเด้อจ้ะหอยแมงภู่ก็หลายหลาย เบิ่งดูค่ะหอยแมงภู่ มองนี้ละค่ะที่เขาเจ้าเอารถจกแมคโครจกมาจกเอาค่ะ จกเอาไปเพาะต่อไหมค่ะ ตีย่างอันนั้นก่อนเด้อค่ะเด้อนี่เด้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นบ่หน่วยบักใหญ่เด้อจ้ะ นี่ ที่จะเอาไปต้ม นี่ ที่ว่าสิเอาอันมานำลืมไหมคะ ที่จะเอาไปต้มแกะเอา เนื้อมัน เอาไปเฮ็ดเอ่อ โอ้ยพี่น้องแนมแนมแนม พี่ค่ะ เอาไปเฮ็ดหอยหวานจ้ะ หอยสามรสนั่นแหม ที่เห็นมันเฮ็ดอยู่ในอันนั้น ใน YouTube เนาะ เห็นไหมทานท่านี่น้ำมันจะเป็นน้ำเปล่าไหลผ่านมาเนาะค่ะ นี่ตรงนี้เนาะ หอยแมงภู่สิมักเอ้ยหอยกันแครงก็สิมักขึ้นจ้ะ มักอยู่ อันนี้เดี๋ยวพี่น้องอันนี้ อันนี้ตายพี่พี่พี่ คลิปนี้ยาวยาวเลยเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องขอมานำแล้วค่ะติเลยอยากพามาเนาะ ขอมาพามาเก็บหอยกันแน่ว่าซั่น พี่พี่น้อง เสียบอยู่จ้ะ เลือกเอาหน่วยใหญ่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ หม้องนี้มันสิหน่วยใหญ่แน่จ้ะ ตายนำบ่ตายนำค่ะแนมเบิ่งดีๆ เดี๋ยวตีจะพาพี่น้องย่างฟังทางนี้ก่อนแล้วค่อยย่างไปอีกฝั่งข้าง หลังจ้ะ นี่ค่ะ เสียบอยู่เสียบอยู่ หอยแมงภู่พี่น้อง นี่ค่ะ สุสานหอยแมงภู่จ้ะเบิ่งดู อันนั้นก็แม่นหอยแมงภู่ทั้งนั้นค่ะ พู้นนะ พู้นนะ หอยแมงภู่ ฝั่งทางพู้นก็เป็นหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านของตีเนาะหม้องนี้เพิ่นจะเป็นบริษัทนะคะที่ประเทศสร้างขึ้นมาใหม่เนาะค่ะเนาะอย่าจอดรถอยู่หั้น นะคะเขาเจ้าจะเฮ็ดอันเฮ็ดโรงงานค่ะ เก็บไปนำถ่ายบรรยากาศพี่น้องไปนำจ้ะ เลยจำได้ตั้งแต่ แต่ก่อนเก็บพาพี่น้องมาเก็บตรงนี้แหล้วเนาะ พ่อใหญ่ว่าย่างดีๆเด้อมีขี้ตมเด้อว่าซั่น <laughs> เป็นดินทรายเบิ่งดูพี่น้องเนี่ยตัวนี้ป๊าดคูรูบักใหญ่จ้ะ อันนี้น้อยน้อย เบิ่งหอยแมงภู่พี่น้องเนี่ย หอยแมงภู่ พี่เสียบอยู่ค่ะ เป็นตับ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  หอยแมงภู่ก็เก็บเอาน้ำแน่บ่เอาน้ำแน่จ้ะเบิ่งดู นี่นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่อันนี้ตายหรือบ่ตาย บ่ตายจ้ะโอ๊ยตาย อืม เพียพี่น้องเสียบอยู่จ้ะ เสียบเสียบเสียบ โอ้ยรถอันนั้นแมคโคร พระเจ้าเฮ็ดงานจ้ะ พี่พี่น้อง เสียบอยู่จ้ะ จะหน่วยใหญ่ เบิ่ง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  หอยแมงภู่ก็หลายพี่น้อง <laughs> หอยแมงภู่ก็ไปยักน้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตายหรือยังนี่ โพดโพสะออนคักพี่น้องเอ้ย บ่อึดบ่อยากค่ะ หอยแมงภู่ดิ ว่าสิบ่เอาก็เอาคือเก่าเด้อจ้ะ มันสะออน เนี่ยพี่น้อง เบิ่ง ว่าจะบ่เก็บก็เก็บคือเก่า เก็บไป แช่ไว้จักหน่อย ที่ย่างเลือกเอาจ้ะ พี่พี่น้องอู้ย บักใหญ่ อันนี้เด้ จ้ะ เห็นบ่ พี่พี่น้อง เสียบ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  เสียบอยู่จ้ะเสียบอยู่จ้ะ เบิ่ง พี่ค่ะ น้ำมันใสเนาะ มันเห็นง่าย แล้วยังผูกกับโหดโพครับ เนาะ นี่ นี่ เป็นตายบ่ ตาย ตัวนี้ดิ ตัวนี้โอ้ น้องป๊าด หน่วยหอย อุ้ยหลายคักหมองนี้พี่น้อง หลาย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  อันนี้น้ำอันนี้ค่ะน้ำ น้ำจืดเพิ่นไหลผ่านเนาะ เก็บเอาตรงนี้ก็พอแล้วค่ะ คิดว่า ต้องไปไกลดอกเนาะ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ทั้งนั้นจ้ะพูนสุดหูลูก ลูกตาไปพูนเด้อค่ะ เอา วันนี้มาเก็บหอยแครง หอยแมงภู่ยังภู่เอา เอาหอยแครงก่อนเฮา เดี๋ยววันนั้นค่อยสิพาเก็บหอยแมงภู่ต่อ บัดจะกลับค่ะ บัดจะกลับเราค่อยเก็บหอยแมงภู่ต่อเบิ่งหน่อยหน่อยๆก็มีเต็มอยู่จ้ะนี่นี่ บู๊ยพี่น้องพี่น้องกองกันอยู่ พี่น้องเอ๋ย สะออนคักค่ะ ป๊าด พี่มันไหลมาท่าน้ำนี่แม่จ๋าจะหน่วยใหญ่ เนี่ย มันไหลมากับน้ำเปล่านี่แม่ เพียที่เก็บแป๊บเดียว เอาแป๊บเดียว บู๊พี่เด็ เก็บไม่แน่บ่เห็น พี่อยากพี่น้อง ตีคือสะออนแต่เนาะบัดนี้เนาะ บ่ได้มาเก็บเพิ่นโดนแล้วเนาะค่ะหม้องนี้เนาะ มาเห็นก็สะออนพี่น้อง เฮีย ป๊าดหน่วยหอย ไม่จะบักใหญ่เลยจ้ะ อยู่ในน้ำนะคะเต็มอยู่ สุดลูกหูลูกตา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไปพี่น้องพาพี่น้องย่างมาทางผีก่อนค่ะ ย่างมาทางผีก่อน ในน้ำก็มีได้จ้ะคุณนะ เบิ่งหอยเนาะ จะได้คนหลายคักแท้ หอยยังปลูกอะ เป็นโขดเป็นโขดอยู่จ้ะ อืมนัวนี่ หอยแมลงภู่พี่น้อง งามกระดอก งามกันท่าที่ตีไปเก็บก่อนหน้านี้ได้จ้ะ หอยแมลงภู่ส้มนี่ โอ้ยถุงมือก็เอามาอยู่แห่งลืมใส่พี่น้อง ถุงมือเอามานำลืมใส่จ้ะ ลูกหอยจูบจะเต็มอยู่ สะออนสะออนสะออน ว้าวได้คำเดียวจ้าพี่น้องเบิ่งหน่วยหอย หน่วยหอยค่ะ โอ้ยตายอันนี้ อุ้ย หลอกกันดีใจ อากาศจะ เย็นๆหนาวๆแต่มื้อนี้ บ่หนาวบ่เย็น ก็ร่มๆนี่แหละ เก็บไปน้ำล้างไปน้ำเลยค่ะ จะได้บ่สกปรกตุ้มอื่นเพิ่น โอ้ยฟังท่านนี่หอยตายพี่น้อง ปะ ย่างกันต่อย่างกันต่อเฮา เก็บไปเลยเก็บไปเรื่อยๆ คุณนะหอยกาบ หอยอันนั้นอยู่พุ่น <laughs> แจ้งพระเจ้าจีบแกที่ก็เลี้ยวนำ พระเจ้าไหมคะ ทานี่หอยเยอะหอยเยอะพี่น้องพี่น้องหอยเยอะจ้า พี่น้องว่าคือปะตังกล่องเก็บเอาดีๆ กล่องกับขาสั่นพี่น้องเอ้ย นี่ หลายอยู่เด้ ต้องนั่งนั่งดีๆเอาจ้ะ แม่แม่ โอ้ย โอ้ย อีกน้อยนึง โคโลเคเล อันนี้ซุ่มนี่ เปียก ตัวย่างหาหมองน้ำเปล่าก่อนค่ะที่นี่ หมองนี้เพิ่นอันนั้นแล้ว ต้องย่างหมองน้ำเปล่ามันค่อยสิหลายจ้ะ มันค่อยสิเจอหน่วยใหญ่ๆ อีพี่น้องโอ้ ป๊าด ซุ่มเจ้าขึ้นมาหลายแท้ ป๊าด พี่น้อง พี่ก็มาสะออนแท้จ้า พี่ พี่ อันนี้มันแมนบ่คือพี่น้องบ่ได้หาหยังมาขุดเนาะ พี่พี่น้อง น้อยหอย นี่จ้ะ อันนี้สไตล์แล้วอ้าปากเขียววอแล้ว นี่ค่ะมันเป็นขี้เลนเหรอจ๊ะตรงนี้ ตรงนี้เป็นขี้เลนแล้วเดินยากแล้วจ้ะ ไปหน่อยพาพี่น้องกลับแล้วค่ะ นี่ อีกหน่อยหนึงก็พาพี่น้องกลับแล้ว ได้มาแล้วนี่ ไปหน่อยใหญ่เนาะ มันเป็นขี้เลนค่ะมันยางยากแล้ว โอ้ยโอ้ยดูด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  ดูดจะดูด นะพี่น้อง ตาย โอ้ยเนาะ มันดูดจ้ะ ขี้เลนดูดตีแล้วพี่น้องเอ้ย ปะกลับกลับกลับเฮ้า บ่ได้แล้วจ้ะ ย่างบ่ได้ <laughs> โอ้ ย่างนี่อันนี้ก่อน นี่หอยก่อน เดินในหอยมันจึงไม่ดูด นี่ค่ะพี่น้องดำๆนี่แม่นหมดเลยจ้ะ ปูนยาวไปพูนละปูนสุดสาย แต่ว่าตีว่าตีจะพอแล้วล่ะ คุณยายอยากกินกาแฟแล้วมั้งค่ะ พี่ค่ะมันดูดด้วยค่ะมันเป็นตมแหม มันเป็นขี้เลนจ้ะ โอเคได้แล้วพี่น้อง ถ้าพี่น้องกลับแล้วจ้ะมังเปียกมัน เปียกมันเนาะ แล้วตีหาหมองล่างรองเท้าก่อนค่ะ ก่อนขึ้นรถ ไปล้างรองเท้าก่อน บ่ได้ดอกค่ะเบิ่งเปียกพี่น้องเนี่ย เปียกหอยมันสะขึ้นมาจ้ะ หาเดินก่อน ไป ล้างรองเท้านำกัน สิไปได้บ่บัดนี้ เฮียจ้ะ เครื่องคุณหน่อยแหละ อ่ะพี่น้องเนี่ย อันนี้มันตายแล้วมันยังมันตาย เต็มอยู่เนาะค่ะเนาะ มันนอนไม่หินมันยางยาก เอ๊ะนี่ สองหน่วย เดี๋ยวมาทำเมนูหอยหวานสู่กันกินเนาะจ้ะเนาะ คือจะเขาทาติวะ เมนูอื่นก็กินมาหลายรอบแล้วจ้ะ กินเมนูหอยหวาน บ้างเปลี่ยนบ้างเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ไข่แน่จ้ะ ตรงนี้ย่าง ย่างง่ายแน่มันเป็นอัน มันเป็นหาดบ่เป็นขี้เลนแล้ว ที่ก็จะล้างเท้าอยู่นี่ ล้างทางแล้วกระบะ ตีอยู่นี่ จ้ะพี่น้องนะคะตีกระไดมา เครื่องนึงแล้วจ้ะตีกระชาพี่น้องกลับบ้านแล้วค่ะ ตรงนี้ดำๆนั่นแม่นแถวมันผูหมดได้จ้ะดำๆที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหลังตีนะคะแต่ว่าตีก็เก็บเอามาหน่อยนึงค่ะบ่มาหลายเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็จะขอฝากพี่น้องมาแค่นี้ก็แล้วค่ะนอกจากนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปให้ตีด้วยจ้าจะพบกันคลิปหน้านะคะเนาะคลิปหน้าจะพาพี่น้องเฮ็ด เมนูหอยหวานจ้า คลิปนี้ขอตัวนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ